ทำแทรม <laughs> ครับสวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดีผีจับหัวไม่ใช่ผีจับหิวจับหัวครับผมสวัสดีครับผมตอนบ่ายๆแล้วครับเนาะ โอ้ยนี่ครับเป็นตาไปอันนี้เป็นตาเด็กผสมครับเบ้ยมีเล่นข้างเดียวครับผม นี่ครับผมเบ้ยนะ โอ้มาครับ สิพามากินข้าวแซ่บๆอันนี้ผมใส่ว่าเมนูต้มแซ่บนะครับต้มแซ่บหนังงัวหนังควายครับผม <laughs> หนังควายผมหนังงัวครับผม อืมขาดไปเลยครับต้องเปรี้ยวครับรสชาติต้องเปรี้ยวจี๊ดนี่ผักผักประดับประดับจานมาครับนี่หวานยังบ่ครับ นี่ ครับผมแต่ไข่นัวครับมันแซ่บอยู่แล้วละถ้าบ่แซ่บคนป่วยครับผมนี่ บักนาวนะครับเนาะมันนาวแป้นสูนเนี่ยบักนาวแป้นนะครับเนี่ย สมเป็นลีดหอมสมเป็นรวยครับผมเนี่ยมาผมจะบีบใส่แบบนั่นล่ะ อืมอย่าบอกใครเชียวครับผมไม่แซ่บที่เดิมครับพิกัดเดิมหมอก็คนสวย นี่ครับผม ผมเห็นแล้วไม่ไหมพันเนี่ย อืมขาดจะว่าเด็กเบียกแล้วมันนอนนอนน้ำลายปัดน้ำลายแตกพักๆครับเนี่ยนี่ อ๋อบรรลุบรรลาเขาแล้วครับเนาะกินน้ำทงน้ำทานนี่แหละผมก็ได้ ชีวิตไม่ <coughs> ชีวิตไม่หรูครับชีวิตติดดินครับโอ้น้ำตาจะไหลผู้สาวสุดน้อยนี่ครับผมกินข้าวแล้วสิไปตัดฟืนนะครับตามพญแปรมาครับทีนี้นั่นล่ะรับจอบครับผม ได้เงินอีกคือเก่า <laughs> เอาเป็นอย่างกระซังผมเนาะว่าถ้าผมหาได้เนาะนี่ครับผม อ่า เดี๋ยวบอกใครเชียวครับผม เพราะเขาทำมาที่เขาแล้วครับ นี่ละ ขอขอคันคันเสียกินแบบนักเล่นกันนะจังบาทนะผมเนาะ เนี่ยเป็นได้พระเจ้าว่าครับพระเจ้าว่า เป็นได้พระเจ้าทำหน้า เขาไปกินแบบผมไม่กินผมไม่ผมไม่เห็นรู้แท้จริงละ อืม วันนี้เข้าไปแข่งครับผม จะบอกเขาเชียว ว่างครับ อืม มันกับฟ้าผม เขามาสร้างไว้แล้วว่าตัวหนึ่ง เขามาจะไปสร้างไปเอาไป ขอจับเป็นนะครับว่าจับตายไปแล้ว เพื่อจะไป เพียรพิธีขึ้นบ้านไม่สักอย่างนะครับว่า บางทีเนี้ยมันเนี่ย มันจะมี เขามาเข้าฝันนะครับคนมามาเข้าฝันว่า เขามาบอกกันชั่วชั่วชั่วจะกินหนูที่อะไรสักอย่างแหละเพิ่นมาถามหาผมหันเนาะ ว่าเพิ่นจะไปสะเดาะเคราะห์สักอย่างนะครับในขึ้นบ้านไหม มันจะมีแต่หนูพอพันไม่พันเนาะแต่ว่าผมเห็นตัวหนึ่ง คันเป็นปกติผมขายอยู่คูหนึ่งอีกคูหนึ่งประมาณตามราคาทั่วไปนะผมขายราคาถึงคูหนึ่งเจ็ดร้อยครับเป็นหนูพันมันเป็นหนูพันเขาแล้วหมออยู่ตัวขายคูละพันสองพันแบบ มาเดี๋ยวผมจับให้เราตัวหนึ่ง ก็จะกินราคาธรรมดาครับไม่คิดแพงหรอกคนแบบเดียวกันนะครับเนาะ แต่ว่าขันเป็นคู่อื่นคือว่าไพ่กับทางที่ว่า ผมแยกคู่ให้นี่แม่ก็เดี๋ยวรับปากแล้วเราเรามากินง้วนนี่กับเราเบิ่งเราว่าติดต่ออุดหนุนน่ะนี่ครับปกติให้เราไปได้ราคาตัวละที่คิดตัวร้อยห้าสิบบาทครับตัวที่ว่าแพงแต่ว่าถ้าผมอธิบายตอนอธิบายเราฟังน้ำ พอมันเป็นหนูแม่พันธุ์พอพันธุ์ที่ผมคาดไว้เดียวว่าจะผสมพันธุ์เป็นชุดหนาเพราะเป็นหนูบ้านเขาครับอันนี้หนูเป็นหนูเลี้ยงหนูที่ว่ามาจาก ผมเป็นงานก่อสร้างนะครับบนใดมาไปเอาถือข้อเป็นเป็นขายแม่ไม่ผมผมผสม หนึ่งหรือสองคู่นะครับหรือสองคู่นั่นแหละครับ ต้องไปให้เรา นี่ครับผม นี่ อืมอย่าบอกใครเยอะแล้วก็ไม้เฟี้ยนครับ รุ่นน้องพี่หนึ่งเฮียชาติครับชาติครับ วิทยาชาติการปรุงครับ ผมขอไปเลยน้ำเดี๋ยวจะสั่งหนูไปกินโรงเทียนน้ำโลนึงสามร้อยบาทครับเป็นไง แน่นอนจะว่า ว้าว นี่ฮะต้มหนังควายแห้งวัวครับผม อื้อหือ มันมีเขียวเขียวบ่แหลกเลื้อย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 ครับให้กัน มาครับ น้ำตาจะไหลครับผมแซ่บ แซ่บจริงแซ่บจังครับ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไปแม่นบอกครับมันไม่ไม่ถนัดสีเป็นมาเนาะ ครับผม อืม เมื่อไปครับ อืมจะบอกใครเชียว ใครครับ โอ้ นี่เป็นเด็กสมัย อืม ถึงแล้ว ต้องผมกลัวเป็นด็อกเตอร์เนาะกับหัวฟูๆครับ อืม ตามมีเรื่องกันครับ เรื่องขันเรือไปจำ <laughs> มา เป็นแด ชู้ๆครับผมกินแบบผู้ดีมีมารยาท เดี๋ยวไปเห็นหุ่งครับผม ดีกว่า ปฏิโทรอดจมนะ อืม แต่บางอย่างก็ต้องทำมันจน มันจะล้มทางแพทย์นะต้องทางแพทย์มัน ถ้าเห็นหน้าผมไปดูว่า หลุดรอดไปกินหน้าวันนั้นหรอ อย่าบอกใครเชียวผม อืม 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 กินแล้วก็กินไปก็ทิ้งไปครับเนาะ ชิวๆกับแฟนครับแฟนผมมากให้นะแปลงๆเลย อืม โอ้ลมไปเวอร์ครับขึ้นถึงฝนจะตกนี่แหละ อืม อ่า อื้อหือ โอ้โหเหมือนกันได้ อื้อหือ แซ่บผมชิวๆกับแฟนครับผม อื้อหือ อ๋อ ลองไปกินดูครับแซ่บบ่ได้ผมว่า มา น้ำปลึ๊บๆครับผม อื้อหือ อ่าเราจะเต็มเหนียงแล้วครับผม ขอบคุณกล้องพี่ผม ไปแดดๆครับผม อือหือ อ่า เราจะเต็มเหนียงครับ อ่า อือหือ ไม่อยากจะพูดผม โอ้ อือหือ เราจะเต็มเหนียงแล้วครับ อืม เลยคุยนะครับผมโอ้แซ่บดี อืม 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 อ่า เฮ้ยแม่ อ่า โอ้ โอเคครับผมยิ้มแอ่งแป่ง โอ้ยอืมเรือทักครับผมรักเธอสวัสดีครับผม